แนวคิดทุนทางสังคม ก่อนอื่นต้องเข้าใจในระบบสังคมของมนุษย์ ระบบสังคมของมนุษย์มีความแตกต่างและมีความสัมพันธ์ 3 ระดับได้แก่ ระดับวัตถุ เช่นเงินทองทรัพย์สินและทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นปัจจัยภายนอกแวดล้อมตัวมนุษย์ 2 ในระดับชีววิทยา คือชีวิตและจิตใจซึ่งถือเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวมนุษย์เอง รวมทั้งบุคคลที่อยู่แวดล้อมใกล้ชิดกับตัวมนุษย์ 3. ระดับสุดท้ายคือจิตสำนึก ซึ่งเป็นเรื่องนามธรรมที่อยู่ภายในตัวมนุษย์ เป็นเรื่องของการให้ความหมายค่านิยม จริยธรรม ซึ่งเป็นระดับที่มีในมนุษย์เท่านั้น จะขอยกตัวอย่างมิติของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับทรัพยากรธรรมชาติ เราจะเห็นว่าในอดีตหรือแม้แต่ปัจจุบันบางสังคม ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับทรัพยากรธรรมชาติ ยังคงมีมิติที่แฝงด้วยจิตวิญญาณ คือมนุษย์สามารถเข้าใจถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ที่มีความหมายและความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นลักษณะความสัมพันธ์จึงเป็นไปในลักษณะที่พึ่งพาอาศัยกัน ส่วนสังคมสมัยใหม่ โดยเฉพาะสังคมในเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับทรัพยากรธรรมชาตินั้น จะเป็นไปในลักษณะที่ขาดหรือไร้ซึ่งจิตวิญญาณ มนุษย์อาจจะห่างเหินแปลกแยกไปจากทรัพยากรธรรมชาติ และมองไม่เห็นถึงคุณค่าหรือความหมายของทรัพยากรธรรมชาติ เพราะความสัมพันธ์นั้นผ่านระบบเงินตรา ซึ่งไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงความหมายที่ลึกซึ้งต่อทรัพยากรธรรมชาติ ในการที่จะเข้าใจระบบชีวิตของมนุษย์ ระบบชีวิตของมนุษย์มีจุดมุ่งหมาย สร้างขึ้นจากความสามารถในการสร้างภาพของจิต ซึ่งเป็นคุณลักษณะของจิตสำนึกมนุษย์ มนุษย์มีความคิดเชิงมโนทัศน์ conceptual thought เป็นความคิดรวบยอดและเชื่อมโยงประเด็นต่างๆ ที่รับรู้อย่างมีความหมายและเป็นระบบ สติสัมปชัญญะ self awareness อาจเรียกว่าการตระหนักรู้หรือการทบทวนไตร่ตรองอย่างรู้ตัวและรู้เท่าทัน ทำให้เกิดการใคร่ครวญเพื่อได้ความรู้หรือความจริงในเรื่องต่างๆ และจิตสำนึก consciousness เป็นการรับรู้หรือตระหนักรู้ที่มนุษย์เข้าถึงความรู้และความจริงโดยใช้ปัญญา อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการเข้ามาครอบครองหรือการครอบงำของระบบทุนทำให้มนุษย์ส่วนหนึ่งอาจจะมีจุดมุ่งหมายและความคิดที่เน้นวัตถุนิยม ขาดสติสัมปชัญญะและจิตสำนึกที่ถูกต้องต่อเรื่องราวที่ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ระบบชีวิตและกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการพัฒนาในระบบชีวิตเป็นระบบเปิดเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนทรัพยากรและการเรียนรู้สู่การพัฒนาตนเอง ระบบชีวิตมีการสร้างความสัมพันธ์กับเครือข่าย เพื่อสร้างความร่วมมือ สร้างความเป็นหุ้นส่วน สร้างความเป็นกลุ่มเป็นองค์กร จึงจะเห็นได้ว่ามนุษย์จะสามารถอยู่รอดได้อย่างปลอดภัย ก็ด้วยการที่มนุษย์จะต้องสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยกัน รวมทั้งจะต้องมีความสัมพันธ์ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม หรือกับทรัพยากรธรรมชาติด้วยในขณะเดียวกัน ณ ปัจจุบันสังคมมนุษย์ถูกครอบงำด้วยระบบทุน จึงทำให้กระบวนการเรียนรู้และการพัฒนานั้นมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างไปจากอดีต ดังนั้นจึงต้องมีการทบทวนอยู่ตลอดเวลาว่าในกระบวนการเรียนรู้และกระบวนการพัฒนานั้นจุดหมายที่แท้จริงคืออะไร เพราะหากมนุษย์ได้เพียงการรับรู้ข้อมูลข่าวสารโดยทั่วไป แต่ขาดการคิดอย่างใคร่ครวญรอบด้าน มนุษย์ก็จะเรียนรู้เรื่องเหล่านั้นอย่างผิวเผิน ขาดความตระหนักรู้และขาดจิตสำนึก จนกว่ามนุษย์จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาคิดใคร่ครวญอย่างรอบด้าน และใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณา จนสามารถเข้าถึงความรู้และความจริงเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ มนุษย์ก็จะเกิดความรู้อย่างถ่องแท้ จนเกิดการรับรู้ในระดับจิตสำนึกต่อเรื่องดังกล่าว จึงอาจกล่าวได้ว่ากระบวนการเรียนรู้ในกระบวนการของระบบชีวิตจึงเป็นไปเพื่อสร้างตนเอง เพื่อรักษาระบบเครือข่ายของระบบชีวิตให้ดำเนินการไปได้ เพื่อร่วมการรับรู้อารมณ์ ความรู้สึก และพฤติกรรม รวมทั้งมีระบบการจัดการตนเองและการควบคุมตนเอง ลักษณะเช่นนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงมนุษย์ที่อยู่ภายใต้สังคม และมนุษย์มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างกฎระเบียบข้อตกลงในการที่จะอยู่ร่วมกัน ภายใต้การพัฒนาของระบบชีวิตของมนุษย์ที่มีการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั้น คำถามที่ยังเป็นคำถามเดิมก็คือกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างตนเองและรักษาระบบเครือข่ายของระบบชีวิตนั้นจะมีจุดหมายสุดท้ายเพื่ออะไร ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงระบบชีวิตของมนุษย์จะไปในทิศทางที่นำไปสู่ความยั่งยืนได้ในอนาคต การเข้าใจและเข้าถึงระบบชีวิตนั้นอาจไม่สามารถเข้าถึงหรือทำความเข้าใจได้ด้วยการใช้ตรรกะหรือเหตุผลซึ่งเป็นลักษณะของเส้นตรง ได้แต่เพียงอย่างเดียว แต่จะต้องอาศัยประสบการณ์ที่เป็นญาณทัศนะ ซึ่งเป็นการหยั่งรู้และเชื่อมโยงสรรพสิ่งในเวลาเดียวกัน การเชื่อมการรับรู้ภายในเข้ากับความเป็นไปของภายนอกให้เป็นเอกภาพเดียวกัน ซึ่งกระบวนการดังกล่าวต้องใช้ปัญญา จะเห็นได้ว่าลักษณะส่วนหนึ่งที่อยู่ในระบบชีวิตที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นั้นมีความซับซ้อนมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆโดยทั่วไป จากแนวคิดระบบชีวิตของมนุษย์ทำให้เห็นว่ามนุษย์สามารถพัฒนาตนเองมาได้อย่างยั่งยืนนั้น เนื่องจากมนุษย์มีกระบวนการเรียนรู้และกระบวนการพัฒนา เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาเครือข่าย และสร้างความร่วมมือระหว่างกัน มนุษย์มีความสามารถทางความคิด สามารถสร้างมโนทัศน์ มีสติสัมปชัญญะ และมีจิตสำนึก สิ่งเหล่านี้ได้สร้างให้มนุษย์มีความสัมพันธ์กับมนุษย์ด้วยกันเอง และกับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติอย่างเกื้อกูล พึ่งพาอาศัยกัน และระบบความสัมพันธ์ดังกล่าวจึงทำให้สังคมมนุษย์ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมมนุษย์และระบบชีวิตของมนุษย์ก็คือการสูญเสียสมดุลระหว่างการพัฒนาวัตถุและการพัฒนาจิตใจ มนุษย์ในยุคต่อๆมาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาวัตถุที่เรียกว่าระบบทุนมากกว่าการพัฒนาจิตวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ ทำให้สังคมมนุษย์และระบบชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไป ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันไม่ได้เป็นไปอย่างเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยกันเหมือนในอดีต และความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับทรัพยากรธรรมชาติก็เป็นไปในลักษณะขูดรีดทำลายล้างมากกว่าจะเป็นการพึ่งพาอาศัยกันเหมือนเช่นอดีต สิ่งเหล่านี้ได้นำพาให้สังคมมนุษย์และระบบชีวิตของมนุษย์ประสบภัยพิบัติอันเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดการล่มสลายของสังคมมนุษย์ได้ในอนาคต ดังนั้นการสร้างความสมดุล ระหว่างระบบความสัมพันธ์แบบเดิมที่พึ่งพาอาศัยกันเกื้อกูลกันของมนุษย์กับมนุษย์และมนุษย์กับธรรมชาติจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องรื้อฟื้นเพื่อให้ความสมดุลระหว่างการพัฒนาวัตถุกับการพัฒนาจิตใจจิตสำนึกและจิตวิญญาณ กลับมา ซึ่งหากสิ่งนี้ได้รับการพัฒนาผลที่เกิดขึ้นก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมนุษย์และระบบชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างยิ่ง นอกจากระบบสังคมมนุษย์และระบบชีวิตมนุษย์ที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น เราอาจจะทำความเข้าใจมนุษย์และสังคมมนุษย์โดยนำเอาแนวคิดเชิงบูรณาการมาร่วมพิจารณาเพื่ออธิบายถึงเหตุผลและความสำคัญที่มนุษย์จะต้องมีระบบความสัมพันธ์อย่างเหมาะสมกับสรรพสิ่ง ในแผนภาพเราจะเห็นว่าการที่มนุษย์จะสามารถพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์เองให้ไปสู่จุดสูงสุดได้ มนุษย์ต้องมีมิติทั้งของตัวเอง ซึ่งเป็นมิติของมนุษย์คนเดียวโดดๆและมิติของกลุ่มคือมนุษย์จะต้องมีความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นๆรวมทั้งมิติของสังคมที่ใหญ่ขึ้นคือสังคมในโลกกว้างนั่นหมายความว่ามนุษย์จะสามารถพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์ได้นั้นมนุษย์จะต้องมีความสัมพันธ์ทั้ง ตั้งแต่ระดับบุคคลเชื่อมโยงไปถึงระดับกลุ่มและระดับสังคมใหญ่ นอกจากนั้นการที่จะพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์ให้ถึงขีดสุด มนุษย์ยังต้องพัฒนาตัวมนุษย์เองจากระดับของร่างกายของตัวมนุษย์ที่เป็นส่วนภายนอก และพัฒนาส่วนที่ลึกลงไปคือระดับของจิตใจ และก็ระดับของจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นระดับที่ลึกซึ้งที่สุด หรือหากจะพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์ในมิติแหล่งพลังงานในมนุษย์ มนุษย์ก็สามารถพัฒนาได้ตั้งแต่พลังงานในระดับกายที่เป็นพลังงานระดับต่ำที่สุดเกิดจากการสันดาปในตัวมนุษย์ มนุษย์สามารถพัฒนาแหล่งพลังงานที่ทรงพลังมากขึ้นด้วยการพัฒนาพลังงานที่ละเอียดลึกซึ้งในตัวมนุษย์ อันได้แก่พลังที่ได้จากปัญญาและจิต การพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์ในมิติของความสัมพันธ์ทางสังคม มนุษย์สามารถสร้างความสัมพันธ์ภายในสังคมเล็กๆ ตั้งแต่ระดับเครือญาติคนที่เป็นเชื้อชาติเดียวกัน และขยายความสัมพันธ์ให้กว้างขวางออกไปถึงระดับชาติและระดับสากล จึงอาจกล่าวได้ว่าหากมนุษย์สามารถพัฒนาขีดความสามารถของตนเองได้ครบในทุกมิติที่กล่าวมาแล้ว มนุษย์ก็จะมีโอกาสที่จะพัฒนาขีดความสามารถของตัวมนุษย์เองให้ถึงขีดสุดได้ ซึ่งการพัฒนาขีดความสามารถดังกล่าวเป็นเรื่องที่มนุษย์สามารถกระทำผ่านระบบความสัมพันธ์ในมิติต่างๆ ทั้งในแนวลึกและแนวกว้าง ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมิติภายนอกและมิติภายในตัวมนุษย์เอง หรือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ มนุษย์กับสังคม หรือมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม จึงถือได้ว่าระบบความสัมพันธ์ที่มนุษย์จะพัฒนาขึ้นในทุกมิติ มีความสำคัญต่อการสร้างเสริมพลังในการพัฒนาตัวมนุษย์เอง และการพัฒนาสังคมมนุษย์ รวมทั้งการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้เกิดความยั่งยืนได้ จากแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของระบบชีวิตและแนวคิดเชิงบูรณาการ ทำให้เราสามารถให้ความหมายทุนทางสังคมได้ดังนี้ ทุนทางสังคมคือระบบความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ มนุษย์กับสิ่งแวดล้อม และธรรมชาติ หรือมนุษย์กับสิ่งเหนือธรรมชาติ เป็นระบบความสัมพันธ์ที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลือแบ่งปันแลกเปลี่ยนกัน โดยระบบความสัมพันธ์ดังกล่าวเป็นไปภายใต้กฎเกณฑ์และศีลธรรมอันดี อันอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นทุนทางสังคมจึงเกิดขึ้นจากธรรมชาติของมนุษย์ ภายใต้ความเชื่อว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของระบบชีวิต มีเป้าหมาย มีกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์และสังคม ดังนั้นมนุษย์จึงต้องสร้างระบบความสัมพันธ์ เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ สร้างระบบเครือข่าย เพื่อให้เกิดความร่วมมือ การเป็นหุ้นส่วน และการรวมเป็นกลุ่มเป็นองค์กร ยิ่งไปกว่านั้น ทุนทางสังคมยังเป็นระบบความสัมพันธ์ที่นำไปสู่การสร้างเสริมพลัง และการพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์ โดยมีมิติของการพัฒนาทั้งภายนอก และภายในตัวมนุษย์ รวมทั้งมิติที่เป็นสังคมแวดล้อมมนุษย์ ทุนทางสังคมจึงเป็นระบบความสัมพันธ์ที่มีความเชื่อมโยง เอาพลังจากการพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์ในทุกมิติอย่างบูรณาการ